สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โทษทีโทษทีลาว วี ไอ พี อ่า ลาว วี ไอ พี จะออกทุกๆวันเวลาประมาณสักสามทุ่มสิบห้านะครับถึงสามทุ่มครึ่งนะครับลาว วี ไอ พี ก็จะมาออกทุกๆวันนะ อ่า เมื่อวานนี้หลุดนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะ อ๋อ คนละอัน เมื่อวานนี้หลุดครับผม วันนี้เอาใหม่นะวันนี้เอาใหม่นะครับแนวทาง วี ไอ พี tammada ก็จะมาวางเลขเด่นเพื่อลดความเสี่ยงนะครับประมาณนี้นะ อืมออกทุกๆวันสามทุ่มสิบห้าถึงสามทุ่มครึ่งนะครับลาวรอบดึกนะประมาณนี้นะครับจดเอาทุกตัวก่อนนะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับห้าหกเจ็ดเน้นที่หกกับเจ็ดฟันธงที่หกนะครับหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกหกนะครับ เจ็ดถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ห้ามาก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามมันอาจจะมียาวกว่านั้นก็ได้อืมประมาณนี้นะครับรูดเอาก็ได้นะครับกันกันมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคู่เจาะ แต่แต่เด่นนะแม่นอยู่ คู่เจาะมันไม่ค่อยเข้าให้ระมัดระวังด้วยนะครับอืมหาคู่เจาะมาใส่เอานะถ้าถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ลูดเลยลูดเลยลูดหกกับเจ็ดเลยนะครับประมาณนี้เน้นบนกันล่างนะครับประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอ่า จดแล้วใช่ไหมครับอ่า อ่าจดแล้วก็มาคุยกันต่อใครรีบก็ ไปก่อนก็ได้นะประมาณนี้ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับสุขภาพดีเป๋าตุงเป๋าตุงมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับลาว วี ไอ พี อ่าลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ออกช่วงกลางวันลาว วี ไอ พี ออกช่วงกลางคืนนะครับประมาณนี้แนวทางก็จะมาลดความเสี่ยงให้ท่านได้ผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะใครจะเอาไปลงทุนหรือทำอย่างอื่นก็จงพิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับห้าหกเจ็ดนะครับเด่นที่หกกับเจ็ดเน้นที่หกนะครับฟันธงที่หกนะ ตัวรองคือเจ็ดตัวกันคือห้าก็ประมาณนี้ก็พิจารณากันไปนะครับ ชอบชนค่อยจัดนะครับชอบหมายถึงว่าเราชอบชนหมายความว่าชนที่สำนักอื่นหรือว่าชนของเลขตัวเองที่คำนวณเป็นค่อยจัดนะครับถ้าเกิดไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับ ลาว วี ไอ พี ห้าหกเจ็ดรูดหกกับเจ็ดเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนสมาชิกเก่าก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ